หลายหน่วยงานในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีจัดกำลังเจ้าหน้าที่แล้วก็อาสาสมัครเฝ้าติดตามสถานการณ์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ โดยมีการเตรียมพร้อมทั้งเครื่องจักรกล กระสอบทราย อุปกรณ์ป้องกันน้ำท่วมไว้รองรับ พร้อมทั้งประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนประชาชนที่อยู่อาศัยใกล้แม่น้ำให้ติดตามประกาศแล้วก็ข้อมูลจากทางราชการอย่างใกล้ชิดด้วยค่ะ สำหรับสถานการณ์น้ำในแม่น้ำมูลล่าสุดนะคะ
สำหรับ
ที่สถานีวัดน้ำสะพานเสรีประชาธิปไตย เอ็ม เจ็ด ที่อำเภอเมืองอุบลราชธานีวัดได้ที่ หนึ่งร้อยเก้าจุดเก้าสี่ นะคะ ก็คือ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยเก้าจุดเก้าสี่ เมตร จากระดับน้ำทะเลปานกลาง เพิ่มขึ้นมาจากเมื่อวานนี้ ยี่สิบเจ็ด เซนติเมตรค่ะ ต่ำกว่าระดับตลิ่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสอง เมตร ประมาณ สอง เมตรนะคะ หรือว่าประมาณ สอง เมตรนั่นแหละ ส่วนด้านแม่น้ำโขงนะคะ ที่สถานีวัดน้ำอำเภอโขงเจียม อยู่ที่ หนึ่งร้อยสอง เมตรค่ะ จากระดับน้ำทะเลปานกลาง เพิ่มขึ้นมาจากเมื่อวานนี้ประมาณ สิบสาม เซนติเมตร ที่ต่ำกว่าตลิ่งประมาณ หนึ่งเมตรสี่สิบเจ็ด เซนติเมตรนะคะ แล้วก็แม่น้ำชีนะคะ ที่สถานีวัดน้ำ อี เก้าสิบแปด นะคะ ที่อำเภอเขื่อนใน อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ เมตร สี่สิบห้า เซนติเมตร จากระดับน้ำทะเลปานกลางค่ะ เพิ่มขึ้นมาจากเมื่อวานนี้ สี่สิบสาม เซนติเมตรต่ำกว่าตลิ่งประมาณ สี่ เมตร สามสิบห้า เซนติเมตร ซึ่งทางจังหวัดเองนะคะ ก็เน้นย้ำให้ประชาชนโดยเฉพาะที่ผู้ที่อยู่อาศัยตามแนวแม่น้ำพื้นที่ลุ่มต่ำติดตามสถานการณ์อย่างต่อเนื่อง เนื่องจากว่ายังมีฝนตกชุกในพื้นที่ภาคตะวันภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่าภาคอีสาน ก็อาจจะทำให้ระดับน้ำเนี่ยมันเพิ่มสูงขึ้นมาอีกได้ในระยะต่อไป ต้องติดตามกันให้ดีละค่ะ เพราะว่าช่วงนี้มีพายุเข้ามาไม่ว่าจะเป็นคาจิกิแล้วก็อีกหนึ่งพายุด้วยนะคะ
ครับ